กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกๆคน เมื่อวันก่อนนะครับ มีเพื่อนถามเกี่ยวกับเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งอันตรายมากๆนะครับ อันตรายสุดๆเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าใครเก่งจริงนะครับ ห้ามเข้ามาเล่นนะครับ เพราะท่านจะเป็นเหยื่อของตลาดอ่าจั่วหน้ามาแล้วเพื่อนๆน่าจะรู้นะครับว่าเป็นเกมอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันดูเลยนะครับ Let's go เกมนี้ทำผมล่มจมมาแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เงินในบัญชีผมเหลือแค่สามเหรียญเท่านั้นเองนะครับไหนๆเพื่อนก็ถามถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในที่นี้ผมใช้ exness อยู่นะครับ เพราะว่าผมใช้บริการเขามาเกือบสิบปีแล้วนะเพื่อนๆ ผมก็ยังมั่นใจในเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับเขานะครับสำหรับเกมนี้ ผมก็จะทำการเปิดบัญชีนะครับ เป็นแบบ Social Trading นะครับหรือที่ทุกๆคนเข้าใจนะครับ ก็คือ Copy Trading นั่นเองนะครับ ในตัวของพอร์ตผมก็ได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะตั้งชื่อไว้นะครับว่าเป็น My Game System นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ผมได้พยายามพัฒนามาตลอดระยะเวลาที่ผมเข้าตลาดนะครับ ตัวนี้เขาจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับสำหรับเกมนี้อ่าข้อที่หนึ่งก็คือเราจะต้องฝากเงินฝากขั้นต่ำไปนะครับ ข้อที่สองก็คือมูลค่า Equity นะครับ จะต้องอยู่อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ Equity รวมนะครับ ไม่เกินที่ สองแสน ดอลลาร์นะครับ มาดูเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมจะต้องทำให้ผ่าน ถ้าผมผ่านไปได้นะครับ กลยุทธ์ตัวนี้ของผมก็จะขึ้นสู่แอปพลิเคชันของเขานะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือหนึ่ง บัญชีได้รับการยืนยันครบถ้วนนะครับ ตัวนี้ผมก็เป็นสมาชิกของเขาแล้วนะครับ ก็ยืนยันทุกอย่างไปพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ข้อที่สอง คำสั่งซื้อขาย ศูนย์ทับสิบ คุณต้องมีคำสั่งซื้อขายที่ปิดแล้วอย่างน้อย สิบ สถานะนะครับ ข้อที่สาม ไม่มีกิจกรรมการเทรดศูนย์วัน กิจกรรมการเทรดครั้งล่าสุดจะต้องอยู่ภายใน เจ็ด วันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องมีการซื้อหรือว่าขาย หนึ่ง ออเดอร์นั่นเอง สี่ อายุการเปิดใช้งานของกลยุทธ์เนี่ยไม่น้อยกว่า สามสิบ วันนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องเปิดกลยุทธ์แล้วก็เข้าไปเล่นอย่างน้อย สามสิบ วันนะครับ ข้อที่ห้านะครับ อันนี้สำคัญสุดเลยนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ย ผมเชื่อมั่นได้เลยว่าทุกคนต้องผ่านจุดนี้ไปนะครับ เขาบอกว่าจะต้องไม่เคย stop out นะครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าล้างพอร์ตนั่นเองนะครับ ในนี้เขาก็จะบอกไว้ว่าเฉพาะกลยุทธ์ที่ไม่เคย stop out จะปรากฏในหมวดหมู่ และรายการกลยุทธ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ หก กำไรจะต้องมากกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยใน หนึ่ง เดือน สามสิบ วันเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีค่าเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็น หก ข้อนะครับที่สำคัญนะครับในการผ่านเงื่อนไขของเขานะครับ ทีนี้ผมจะมาผ่านเงื่อนไขที่หนึ่งตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะรับลิงก์นะครับ ฝากขั้นต่ำนะครับ เพื่อนๆก็คลิกฝากเงินไปเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะฝากผ่านธนาคารกสิกรไทยบนมือถือแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายดีนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ผมก็คลิกเข้าไป แล้วผมก็ใส่ยอดจำนวนเงินฝากไปนะครับ ก็จะต้องใส่ไปเนี่ยให้ได้ขั้นต่ำนะครับ ที่เขากำหนดก็คือในหมวดของ Standard เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญ อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ห้าร้อย เหรียญ เราก็คลิกที่ดำเนินการต่อ อ่า แล้วเราตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดยืนยัน อ่า ระบบก็จะทำการเจน คิว อาร์ Code ให้เรานะครับ เราก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะจ่ายเงินเข้าไปในบัญชีเรานะครับ อ่า นี่ผมก็ทำการชำระเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็กลับมาดูที่ผู้ให้บริการชำระเงิน อ่า เขาก็บอกว่าการชำระสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ประสบการณ์การชำระเงินคุณเป็นอย่างไร สะดวกรวดเร็วมากครับ จ่ายตังค์เนี่ย <laughs> ถอนก็สะดวกรวดเร็วนะเพื่อนๆ เกมนี้ที่นี่เขาถอนแบบเรียลไทม์นะเพื่อนๆ อ่า แล้วผมก็เข้ามาดูนะครับ อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ ระบบสถานะเปิดให้ลงทุนของผมก็ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า พอเราฝากเงินขั้นต่ำเข้าไปในการเล่นแล้ว เราก็จะได้ลิงก์ตัวนี้นะเพื่อนๆ เราสามารถคัดลอกลิงก์ได้นะครับ เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่จะเป็นลิงก์ของพอร์ตที่ผมทำการเปิดไว้นะเพื่อนๆ เกมนี้นี่อันตรายมากๆ พูเนี่ยอาจจะแตกได้นะเพื่อนๆ เออ ผมเรียกพูอีกผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าเราไม่เติมนี่มีแตกนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูนะว่าผมจะยืนระยะการเล่นเกมนี้ได้ถึงหนึ่งเดือนหรือเปล่านะเพื่อนๆ แล้วผลจะเป็นยังไงนะ เพื่อนๆลองติดตามกันดูนะ เดี๋ยวผมจะมารายงานสถานะให้เพื่อนๆรู้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ว่าเกมนี้ของผมเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะ เกมนี้อันตรายสุดๆ ถ้าใครสนใจอยากเล่นนะเพื่อนๆ ผมอยากให้เพื่อนๆศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะคนที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปศึกษานะครับ คลิป YouTube ของเขานะครับ ก็จะมีของอาจารย์รี สึนามินะครับ เขาก็จะชอบไลฟ์เป็นประจำนะครับ คนที่สองก็คืออาจารย์โต่งเต่งนะครับ อาจารย์รี สึนามิกับอาจารย์โต่งเต่งนะครับ เพื่อนๆ สองคนนี้เขาจะเป็นเทพของสาย Elliott Wave นะ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปศึกษากับคลิปต่างๆที่เขาทำไว้ได้นะครับ ในช่อง YouTube เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอ ส่วนสาย Price Action นะเพื่อนๆ ลองไปศึกษาคลิปของ CoachZay นะเพื่อนๆ แล้วหากเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกท้อนะเพื่อนๆ คนนี้ช่วยได้นะ เขาเจ๋งจริงนะครับ เขามาทางด้านสาย Defender โดยเฉพาะนะครับ กับเซียวจับอีกหนึ่งนะครับ คนนี้เวลาเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกท้อนะครับ จะมีบทจิตวิทยาหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็จะชอบนำหนังสือดีๆมาเสนอให้เพื่อนๆได้อ่านได้ฟังกันนะครับ เกมนี้ยาวนะเพื่อนๆ ส่วนผมเองก็จะเล่นแบบสไตล์ระบบของตัวเองนะครับ ที่ผมได้พัฒนามาแล้ว ส่วนผลจะเป็นยังไงนั้นผมจะเอาลิงก์นี้นะแปะไว้ให้เพื่อนๆที่ใต้ description นะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถมาดูสถานะได้ตลอดเวลานะเพื่อนๆตัวนี้ เข้ามาดูรายละเอียดของเกมตัวนี้ของผมที่เปิดให้ดูได้นะเพื่อนๆ ประวัติย้อนหลังการเข้าออกออเดอร์ อ่า มันมีให้เพื่อนๆดูหมดนะเพื่อนๆ อันนี้ของจริงนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ